นิยายเสียงเรื่องยอดเชฟหญิงฟ้าสั่งลุยโดยเขมปัน อี พี ที่สอง ฟื้นจากความตาย หญิงสาวตื่นจากความฝันร้าย เรื่องที่เกิดขึ้นมันน่ากลัว ราวกับเธอถูกดูดกลืนตกสู่ขุมนรก จริงอยู่ เธอเป็นผู้หญิงโมโหร้าย ทำงานด้วยอารมณ์เสมอ นั่นเป็นเพราะทั้งหมดคือศิลปะ เธอใช้หัวใจทำงาน ซึ่งเรียนรู้สิ่งเหล่านี้จากบิดา และเขาสนับสนุนเธอเรื่อยมา ดังนั้นอาหารเธอต้องดีเยี่ยม รสชาติเหมือนฟ้าประทาน ใครได้กินก็ต้องชอบ นอกจากนั้น เธอนิยมคำชมเท่านั้น ส่วนเรื่องติติงพักเอาไว้ก่อน อย่าได้พูดเข้าหู แต่หลังจากงานเลี้ยงฉลองยอดขายทะลุร้อยล้านเหรียญ กับแบรนด์อาหารชุดใหม่ที่ใช้เวลาขายไม่ถึงหนึ่งวัน ซึ่งทำให้เธอเป็นที่อิจฉาของคนทั่วไป และเธอรู้สึกภูมิใจความสำเร็จอันยอดเยี่ยมนี้ อาหารของเธอจะอยู่กับทั่วทุกครัวเรือน ทั้งซอสสำหรับผัด น้ำมันพริกในการปรุงกับซุปแสนอร่อย รวมถึงสารพัดเครื่องครัวที่เธอสร้างสรรค์ขึ้น ภายใต้แบรนด์การค้าที่มั่นคง ซึ่งเป็นธุรกิจในเครือของสกุลจาง และการขายของโดยการไลฟ์โชว์ สร้างเม็ดเงินอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ก็คงมีแต่ลิซ่าจางเท่านั้นที่ทำได้ เธอคือเบอร์หนึ่งของเจ้าแม่ขายของกินทุกอย่าง รวมถึงสารพัดเครื่องมือใช้สอยในครัว เป็นผู้หญิงเก่งยุคใหม่ ทว่าหลังจากที่แฟนหนุ่มขับรถพาเธอตั้งใจขับคฤหาสน์หลังงาม ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อถนนสายหลักที่ใช้กลับบ้าน จู่ๆมีการปิดจราจร เขาจึงพาเธอเลี่ยงไปใช้อีกทาง โดยต้องผ่านอุโมงค์ลึก ทว่าสิ่งที่น่ากลัวจับใจก็เกิดขึ้น เมื่อขับรถไปได้ครึ่งทาง รถเก๋งคันใหญ่เกิดเสียหลัก แล้วหมุนคว้างไปชนกับบางสิ่ง ก่อนเคลื่อนตัวจมดิ่งสู่แม่น้ำลึก ลิซ่าไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เธอเคลิ้มหลับ เนื่องจากดื่มไปไม่น้อย และเพลียมาทั้งวัน รู้ตัวอีกที ร่างนั้นได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง จุกเจ็บบริเวณหน้าอก และขาข้างซ้าย ติดอยู่กับที่นั่ง เมื่อออกแรงขยับก็ปวดแปบจนน้ำตาไหล ที่รัก ยื่นมือมา เสียงแฟนหนุ่มลุกขึ้นเรียกเธอ แต่ลิซ่าที่ดื่มหนักจึงรู้สึกวิงเวียนศีรษะ และการเคลื่อนไหวร่างกายเชื่องช้าเหลือเกิน ซึ่งในขณะเดียวกัน น้ำได้ไหลท่วมห้องโดยสาร ทำให้การหายใจเธอติดขัด ฉันหายใจไม่ออก ลิซ่าบอกเขาและพยายามขยับตัวเพื่อช่วยเหลือตนเอง หากกลับเหมือนคนจะสิ้นแรงซะอย่างนั้น กระทั่งร่างของแฟนหนุ่มหายลับตาไป จากนั้นหูก็อื้อไปหมด และรถเก๋งคันใหญ่มีสภาพไม่ต่างจากโลงศพเหล็กที่พาร่างเธอจมสู่เบื้องล่างของแม่น้ำ ลิซ่ากระเสือกกระสนพาตัวเองออกจากรถเก๋งอย่างสุดชีวิต แต่น่าเสียดายแอลกอฮอล์ในร่างกายมีมากเกินไป อีกทั้งแรงดันน้ำทำให้เธอหมดสติ เธอกำลังจะตาย ตายไปพร้อมความสำเร็จในอาชีพและการงาน โดยคนที่จะรับผลประโยชน์นับพันล้านเหรียญ ก็คือแฟนหนุ่มที่เพิ่งแต่งงานกันเมื่อต้นปี เขารับการสนับสนุนจากบิดาของเธอและคนในครอบครัว แต่ลิซ่าไม่เคยเฉลียวใจมาก่อนว่า อีธานมีผู้หญิงอีกคนที่เขาซ่อนเอาไว้จากลิซ่า ผู้หญิงคนนั้นก็คือมิเชล น้องสาวต่างมารดาเธอ และทั้งหมดนี้ทุกคนได้ร่วมมือกันวางแผนเพื่อหักหลังลิซ่าจาง โลกในอดีตยุค แปดสิบ มัม มัม มัมมี่ เสียงเล็กๆที่แสนสดใสดังขึ้น ตามด้วยอีกเสียงที่ฟังเหมือนกับว่าเพิ่งผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก น้อง น้องให้หิว หญิงสาวลืมตาช้าๆ การหายใจของเธอยังไม่เป็นปกติ และรู้สึกว่าตัวชื้น เหนียวเหนอะไปด้วยเหงื่อ หากเป็นตอนนั้นที่มือเล็กๆ ที่อุ่นอยู่สักหน่อย กำลังลูบแก้มเธอเบาๆ พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจหญิงสาวอ่อนยวบ มัม มัม มัมมี่ มัมมี่ยังไม่ตาย เธอชงนทั้งพยายามตั้งสติ การอยู่ในรถคันนั้นแล้วมีอากาศหายใจทำให้เธอกลัว และเชื่อว่าตนเองได้ตายไปแล้ว ทว่าระหว่างที่อยู่ในช่วงความเป็นความตาย เธอได้ยินเสียงพูดคุย เสียงหัวเราะของเด็กๆ จวบจนลืมตาอีกครั้ง จึงเห็นพวกเขาทั้งสองคน หนู เสียงเธอแหบจัดและอ่อนแรง มามิ น้องไม่ร้อง แต่เฮียผิงอะงอแงจะกินขนมตลอดเลย คนที่เอ่ยกับเธอเป็นเด็กชายคุยเก่ง อายุคงราวๆ สี่ถึงห้า ขวบ ส่วนอีกคนจำม่ำแก้มย้อยน่ารัก กำลังทำหน้าบึ้ง และเขาสื่อสารติดๆขัดๆอยู่สักหน่อย พยายามพูดแต่อ้าปากและหุบอยู่สองสามครั้ง ก่อนมีเสียงดังให้ได้ยิน พระพิง พิงเกอร์ พิงเกอร์เรียกชื่อตัวเองก่อนทุบที่หน้าอกของเขาเสียงดังปักปัก ดวงตาคู่นั้นยังแดงระเรื่อ ดูแล้วน่าสงสารยิ่งนัก คนที่เพิ่งฟื้นจากความตายโดยรีบเข้าไปกอดและปลอบขวัญ พิงเกอร์ หนูหิวใช่ไหม พิง หิว และกลัวมามามิทิ้งพิงไป เขาบอกและกอดหญิงสาวไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะจากเขาไปไหน ม มามิไม่ตาย ผิงกัว เอ่ยได้เท่านั้น แล้วจึงร้องไห้โฮ พอให้คนที่นั่งอยู่ข้างๆกันในตอนแรก ที่ยิ้มแย้มอยู่ กลับสะอื้นไห้ไปด้วย มามิเจียวเกอก็หิว และคราวนี้แฝดคนน้องร้องเอาอย่างผิงกัว คนที่เพิ่งฟื้นจากความตายต้องรีบปรับตัวโดยด่วน สิ่งที่เธอรู้ตอนนี้ก็คือ ตัวเองกลายเป็นคุณแม่ลูกฝาแฝด พอเด็กๆมีความอยากอาหาร เธอพลอยแสบท้องไปด้วย ก่อนที่มันจะร้องโคกคากหน้าขายหน้า ผิงกัวที่กอดเธออยู่จึงทำหน้าประหลาดใจ เธอต้องหาเรื่องกลบเกลื่อนโดยด่วน คนนี้ผิงเกอ เธอรูปศีรษะเด็กชายซึ่งกอดเธอแน่นมาก และเขายังสะอื้นไม่หยุด ส่วนคนนี้เจียงเกอ แฝดคนน้องตอบเธอและยิ้มกว้าง รอยยิ้มช่างสดใส หญิงสาวเลยน้ำตาคลอหน่วยอย่างไม่รู้ตัว ความซื่อและบริสุทธิ์ปลอบโยนหัวใจวิญญาณ ที่มาสิงร่างผู้อื่น มามิร้องไห้ เซียงเจียวไม่อยากเห็นภาพแบบนี้ เขายื่นมือเล็กๆ มาพยายามเช็ดน้ำตาให้คนเป็นแม่ ฮึบฮึบไม่ร้อง มามิน้องจะดูแลมามิและเฮียผิงนะ เจียวเกอเป็นคนเก่ง เซียงเจียว เอ่ยแล้วก็ลุกขึ้น เป็นยามนั้นที่หญิงสาวเห็นว่าเขาไม่ได้สวมเสื้อ หากห่อตัวเองด้วยผ้ากันเปื้อนของผู้ใหญ่ มืออีกข้างของเขาถือตะหลิวไม้เอาไว้ ท่าทางเช่นนี้ ดูแล้วพอให้เธอปลื้มใจ เห็นว่าเขาเป็นเด็กดี ทั้งแจ่มใส เขาเป็นลูกชายของเจ้าของร่างเดิมที่เธอมาอาศัย ช่วงเวลานี้คงอยู่ในอดีต เนื่องจากเมื่อกวาดตาดูรอบห้องนอน สภาพแจ้งให้รู้ว่าคงแตกต่างจากปัจจุบันหลายปี นอกจากนั้นบ้านหลังนี้คงไม่ใช่คนร่ำรวยอะไร นี่นี่เจียงเกอจัดทำข้าวผัดให้ทุกคนกิน เด็กน้อยเสนอ และกำลังจะเดินไปยังห้องครัว แต่จู่ๆกลับหยุดเสียอย่างนั้น ก่อนหันมาบอกแม่ว่า <laughs> น้องลืมเราไม่มีข้าวสวย ได้ยินอย่างนั้น เธอก็อยากหัวเราะ ทั้งชีวิตหญิงสาวไม่เคยขาดแคลนสิ่งใด เธอหาเงินได้ร้อยล้านเหรียญในระยะเวลาอันแสนสั้น นับประสาอะไรกับการไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อแบบนี้ หญิงสาวตัดสินใจลุกจากฟูก เธอตั้งสติอยู่เพียงเล็กน้อย ก็เตรียมเดินเข้าครัว โดยมีร่างเล็กๆแสนน่ารักของเซียงเจียวนำทาง เป็นตอนนั้นที่ประตูด้านหลังบ้านมีเสียงกุกกัก ก่อนที่ร่างของเด็กสาวจะพุ่งพรวดเข้ามา คุณผู้หญิง เย่จือร้องหา แล้วทำถุงยาและถุงมันฝรั่งในมือหล่นไปอยู่บนพื้น เด็กสาวนึกว่าตนเห็นผีกลางวันแสกๆ คุณผู้หญิงของเธอสลบไปก่อนหน้านี้ นอนตัวสั่น และร้องครางด้วยพิษไข้ เธอจึงตัดสินใจออกไปร้องขอเถ้าแก่โจ อยากให้เขาตามรถพยาบาล หากสุดท้ายอีกฝ่ายทำได้แค่มอบยาจำนวนหนึ่ง ทว่าเย่จือต้องเสียเวลากลางทาง เนื่องจากถูกกลุ่มแก๊งมังกรซิ่ง ขวางทางและก็ข่มขู่เอาไว้ คุณผู้หญิงหรือ หญิงสาวทวนคำอีกฝ่าย เธอไม่ชอบคำนี้ ปกติคนอื่นเรียกเธอว่าตัวเจ้หรือมาดาม ไม่ก็เชฟเจ้าหญิง ผู้กอบกู้วงการอาหารริมทางเท้า การเป็นคุณผู้หญิงช่างห่างไกลจากตัวตนเธอเหลือเกิน ใช่แล้ว เอ หรือว่าพิษไข้ทำให้คุณผู้หญิงสติเลอะเลือน เย่จือเอ่ยเช่นนั้น เพราะสองสามคืนที่ผ่านมา คุณผู้หญิงของเธอฝันร้าย และมีบางคืนกรีดร้องว่าเธอกำลังกระจมน้ำตาย จบ อี พี ที่สอง ฝากติดตาม อี พี ต่อไปเร็วๆนี้ สวัสดีครับ